กระปุกแฟนกระทิงพูดแล้ว หลังโดนโยงคดีแชร์Forex3D เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจหลังเฟซบุ๊กรวบรวมผู้โดนโกงจากForex3D ได้ออกมาแฉสองพระเอกดังอย่างกระทิง หรือกระทิง ขุนณรงค์ว่าเป็นหนึ่งในพ่อข่ายชักชวนคนมาลงทุนแชร์Forex3D มีลูกข่ายถึง 14 คน รวมไปถึงบอลหรือ บอล กัมมัญญ์ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเทรดในครั้งนี้ มีลูกข่ายรวม 17 คน เมื่อวันที่ 15 กันยายน 65 ที่ผ่านมา ทั้งคู่ชี้แจงข้อเท็จจริงผ่านรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย โดยการยอมรับว่าลงทุนจริง แต่ไม่ได้โกงใคร และไม่ได้ชักชวนหรือเป็นแม่ข่ายใดๆทั้งสิ้น พวกตนก็เป็นผู้เสียหายของขบวนการนี้ และเสียใจที่ไม่ได้ออกมาแจ้งความดำเนินคดี จนทำให้ประชาชนต้องตกเป็นเหยื่อ ล่าสุดทางรายการทุบโต๊ะข่าว ติดต่อไปที่กระปุก หรือกระปุกพัชรา แฟนสาวของกระทิง ได้ข้อมูลสั้นๆว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องซีเรียสละเอียดอ่อน ขอให้ทุกคนมีความชัดเจนก่อนออกมาชี้แจง